ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือคุณครูเจนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกันทุกคนนะคะอย่าลืมเตรียมแบบฝึกและก็เครื่องเขียนไว้ใกล้ๆกับตัวเองด้วยนะคะ เราก็มาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเรา ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องที่สามการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะเราทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่สามการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะเมื่อเราทบทวนกันแล้วก็ทำให้เด็กได้รู้ว่านะคะวัสดุแต่ละชนิดนะคะมีสมบัติที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุเราต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุนั้นและที่สำคัญต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความคุ้มค่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามา ต่อกันเลยนะคะสำหรับการเรียนจากครั้งที่แล้ว เรามาดูหลัก สาม อาร์ นะคะหลัก สาม อาร์ ก็คือหลักแห่งการใช้วัสดุให้คุ้มค่านะคะเราจะใช้ยังไงนะคะ สาม อาร์ นี่มี R อะไรบ้างจากที่เราเรียนไปแล้วครั้งที่แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ R ตัวที่หนึ่งก็คือ R reduce R ตัวที่สองก็คือ R reuse ส่วน R ตัวที่สามก็คือ R recycle นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามา ดูนะคะว่า R แต่ละตัวเนี่ยมีความหมายกันว่ายังไงนะคะและจะใช้ยังไงให้ใช้ได้คุ้มค่า R ตัวที่หนึ่งก็คือ R reduce นะคะ R reduce นะคะ R ตัวที่หนึ่งเป็นการลดการใช้วัสดุหรือใช้เท่าที่จำเป็นนั่นเองนะคะอย่างเช่นการที่เราไปร้านสะดวกซื้อหรือซื้อของตามที่ต่างๆแล้วเรานำถุงผ้าไปใช้เองนี่คือการลดการใช้หรือใช้เท่าที่จำเป็นนะคะอ่ะมาดูตัวต่อไปก็คือ R reuse R reuse คืออะไร R reuse ก็คือการใช้ซ้ำหรือใช้ให้คุ้มค่าใช้จนกว่าที่จะใช้ไม่ได้แล้วนะคะนำสิ่งของนั้นหรือวัสดุนั้นนะไปเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะเช่นนำไปทำเป็น แจกัน กระถางต้นไม้หรือที่ใส่ดินสอนั่นเองนะคะ R ตัวสุดท้ายก็คือ R recycle นะคือหล ลังจากที่เราใช้ซ้ำใช้จนคุ้มค่าแล้วก็นำไปแปรรูปนะคะ แปรรูปแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่า อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นนะการที่เรานำแก้วนะคะ แก้วที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ไปเข้าโรงงานหลอมมาเป็นแก้วใบใหม่ที่เขาเรียกว่ารีไซเคิลนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นครูเจก็ได้มอบหมายงานให้เด็กๆทำในหน้า ห้าสิบหก ถึงหน้า ห้าสิบแปด เด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะอ่าหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ มาตรวจเช็คกันอีกรอบนึงว่าเด็กๆทำได้ถูกต้องไหมนะคะ ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ฉันรู้อะไร ในสัปดาห์ที่แล้วนะฉันรู้อะไรสิ่งที่นักเรียนประดิษฐ์มีการนำวัสดุใดมาใช้ใหม่และใช้อย่างไรนะคะ สิ่งที่นำมาใช้ครูยกตัวอย่างเช่นขวดน้ำพลาสติก เอาขวดน้ำพลาสติกมาทำเป็นกล่องดินสอนี่ครูไปเร็วหน่อยนะคะ แล้ววัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรบ้าง การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ทำได้โดยอ่ะยกตัวอย่างขวดน้ำพลาสติกก็เอามาตัดให้เป็นรูปแบบหรือรูปทรงที่เราต้องการนะคะอ่ะถ้าใครทำนะคะตามนี้นะคะ เด็กก็อย่าลืมตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะอ่าเก่งมากค่ะ ต่อข้อที่สามกับข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สาม การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่มีประโยชน์คือ เป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า ประหยัด และลดปริมาณขยะนะคะ จะตอบตามครูเจเลยก็ได้หรือเด็กๆมีคำตอบที่เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ ทำให้เรารู้ว่าสิ่งของที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ทำเป็นของเล่นหรือของใช้ได้นั่นเองนะคะ ใครที่ตอบตามนี้หรือแตกต่างจากนี้นะคะ ให้ตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ห้า จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร เราก็สรุปร่วมกันได้ว่าสิ่งของที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วครูเจก็ได้มอบหมายงานให้เด็กตั้งคำถามคนละหนึ่งคำถามนั่นเองค่ะอ่ะ เด็กคงทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเจได้ตรวจเช็คดูเรียบร้อยแล้วจากการส่งงานของเด็กใน Facebook นะคะ ถ้าทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะอ่าเก่งมากค่ะในส่วนของการเรียนวันนี้นะ เราก็จะมาอ่ะอ่านนะคะ หรือทบทวนไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับรู้อะไรใน บทนี้ บทนี้ก็คือบทที่หนึ่ง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนั่นเองค่ะ อ่า วัสดุแต่ละชนิดนะคะเด็กๆ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำ แตกต่างกัน จึงนำไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันนั่นเองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติที่แตกต่างกัน อย่างเช่นนะคะ ผ้ากับกระดาษ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวัสดุชนิดไหนดูดซับน้ำได้ดีกว่ากัน สมมุติว่าทำน้ำหกลงพื้นเนี่ยเราจะใช้ผ้าหรือใช้กระดาษไปเช็ดดีคะ อ่านะคะ ต้องดูปริมาณน้ำที่หกลงไปด้วย แต่ นะคะ ถ้าจะให้ดีเด็กๆหลายคนคงจะตอบคุณครูแล้วว่าจะเลือกผ้า เพราะผ้านะคะสามารถ ซับน้ำได้และยังซักแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ต่อได้อีกนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าใช้กระดาษ กระดาษก็ซับน้ำได้ เพราะกระดาษดูดซับน้ำได้ แต่เมื่อใช้แล้วกระดาษก็จะเปียกแล้วก็เปื่อยยุ่ยไปนะคะ ต้องดูให้เหมาะนะคะ กับ สิ่งที่เราจะนำไปใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันต่อเลยนะคะ นะคะ วัสดุบางชนิดนะคะ วัสดุบางชนิดสามารถนำมา ผสมกัน ทำให้ได้วัสดุที่มีสมบัติเหมาะสมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการ อันนี้เราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับวัสดุผสมมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กจำได้ใช่ไหมคะ หลังจากที่เรานำวัสดุสองชนิดนะ หรือมากกว่าสองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน จะทำให้เราได้วัสดุ ชนิดใหม่นะคะ แล้วก็มีสมบัติที่แตกต่างไปจากสมบัติเดิมนะ อย่างเช่นนะการทำเปเปอร์มาเช่ เด็กคงจำกันได้ว่าเปเปอร์มาเช่นะคะ เกิดจากการนำกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาวนั่นเองนะคะ กระดาษผสมกับกาวนะ ทำให้สมบัติของกระดาษเปลี่ยนแปลงไป เด็กคงรู้นะ หรือแม้กระทั่ง อ่ะ เห็นรูปนี้ไหมคะ รูปนี้เขากำลังทำถนนคอนกรีต เด็กรู้จักคอนกรีตไหมคะ อ่า หลายคนบอกว่ารู้ เพราะเราเรียนกันมาแล้ว คอนกรีตก็เกิดจากการผสมกันของ น้ำนะ อะไรคะ หินปูน แล้วก็ทรายนะคะ เมื่อผสมกันสมบัตินะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นคอนกรีตที่มีความแข็งแรงทนทานนั่นเองนะคะ ทวนกันต่อเลยนะคะ อ่า วัสดุนะคะ ที่ใช้แล้วอาจนำมา อาจนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งเป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า เมื่อกี้เราก็ทวนไปแล้วว่าการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า เราจะใช้ตามหลัก สาม อาร์ R Reduce R Reuse R Recycle นั่นเองนะคะ อ่า นะคะ ใช้อย่าง คุ้มค่าเลย อย่างเช่นในรูปนี้นะคะ ยางรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์เด็กคงเคยเห็นรถยนต์เนาะ เห็นว่ารถยนต์มียาง เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ายางของรถยนต์หรือรถจักรยานเนี่ยทำมาจากอะไร อ่ะ เพราะเราเรียนรู้กันไปแล้ว ทำมาจากยางจำได้ไหมคะ หลังจากที่เขาใช้ยางนะคะ จนหมดสภาพแล้วก็จะนำมาเห็นไหมคะ ในรูปนี้นะคะ นำมาทำเป็นอะไรคะ อ่า ของเล่นเด็กนะคะ เอามาต่อกันไต่นะคะ หรือเป็นที่ฝึกไว้ออกกำลังกายนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเอาขวดพลาสติกมาทำเป็นกล่องดินสอ มาทำเป็นกางเกง มาทำเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมีงานเยอะหน่อยนะคะ เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่หนึ่งนะคะ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ ห้าสิบเก้า ถึงหน้า หกสิบเอ็ด เดี๋ยวเราเริ่มที่หน้า ห้าสิบเก้า กันก่อนเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ แบบฝึกท้ายบทที่หนึ่ง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ และการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าต้องการทำรองเท้าที่กันน้ำได้ ควรเลือกวัสดุชนิดใด เพราะเหตุใด เด็กๆยังจำได้ไหมคะ หรือถ้าจำไม่ได้ก็ดูที่หน้าปกนะคะ หน้าปกแบบฝึกหัดของเราได้เลยนะคะ เห็นเด็กๆเขาเล่นกันอยู่ เห็นไหมคะ เขาสวมรองเท้าด้วยนะคะ สังเกตไหมคะ รองเท้าบูทนะคะ ถ้าเด็กๆจะทำรองเท้าที่กันน้ำ เราเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุมาแล้วเนาะ หลายคนคงตอบครูเจได้เลยว่าต้องเลือกจากอะไรคะ อ่า ควรเลือกพลาสติกหรือยาง เพราะน้ำซึมผ่านไม่ได้ หรือเด็กอาจจะตอบว่าเพราะกันน้ำได้ก็ได้นะคะ อ่ะ บันทึกลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่สองเลยนะคะ สอง เราควรเลือกวัสดุใดต่อไปนี้สำหรับทำกระทงลอยน้ำ เพราะเหตุใด เขาบอกว่าให้ทำเครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ ในช่องว่างที่เลือกและบอกเหตุผลสิจ๊ะ อ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆ อ่ะ มาดูนะคะ วัสดุที่มีให้เลือกก็คือลำต้นกล้วย แผ่นโฟม กระดาษ พลาสติกนะคะ ถ้าเด็กจะทำกระทงลอยน้ำ เด็กๆควรเลือกวัสดุใด และก็ต้องบอกเหตุผลด้วยนะคะ ว่าจะเลือกใช้หรือไม่เลือกนะคะ อ่า มีลำต้นกล้วย มีแผ่นโฟม มีกระดาษ และก็มีพลาสติกนะคะ อ่า ลำต้นกล้วยนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้น หรือจะเลือกทำ กระทงไหมคะอ่าหลายคนมีคำตอบในใจแล้วก็บอกครูเจว่าเลือก เพราะอะไรคะอ่าที่เราเลือกก็เพราะมันลอยน้ำได้และเป็นอาหารของสัตว์น้ำได้นั่นเองนะคะ แผ่นโฟมล่ะคะเด็กๆ เด็กๆหลังบางคนบอกไม่เลือก เพราะมันเป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ ไม่ย่อยสลายและทำให้เกิดขยะในน้ำด้วย กระดาษล่ะคะ บางคนบอกว่ากระดาษหนูไม่เลือก เพราะมันดูดซับน้ำ เมื่อมันโดนน้ำมันจะเปื่อยยุ่ยนะคะอ่ะส่วนพลาสติกล่ะ เอ๊ะมันก็ลอยน้ำได้นะ แต่เด็กๆบอกว่าไม่เลือก เพราะทำให้เกิดขยะในน้ำและไม่ย่อยสลายนั่นเองนะคะอ่ะบันทึกลงไปได้เลยนะคะเรามาต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ วัสดุ A B และ C มีสมบัติดังนี้ วัสดุ A แข็ง ร้อนช้า ดูดซับน้ำไม่ดี วัสดุ B แข็ง ร้อนเร็ว ดูดซับน้ำได้ดี วัสดุ C นุ่ม ร้อนช้า ดูดซับน้ำได้ดี โจทย์เขาถามเราว่า จะเลือกวัสดุชนิดใดทำผ้าอ้อมเด็กเพราะเหตุใด อ่าเด็กๆคะ ถ้าเราอยากเลือกนะวัสดุมาทำผ้าอ้อมเด็กนะผ้าอ้อมของเด็ก รู้จักเนาะ ลักษณะเป็นผ้าเป็นผืนนะคะ เอาไว้รองรับความชื้นหรือปัสสาวะของเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกวัสดุที่มีสมบัติยังไงคะ อันแรกเลยดูดซับน้ำเนาะ เราก็มาดูว่ามีวัสดุชนิดไหนดูดซับน้ำได้ อ่า วัสดุ B ดูดซับน้ำได้ วัสดุ C ดูดซับน้ำได้นั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ดูดซับน้ำได้ไม่ดีตัดทิ้งไปเลยวัสดุ A แล้วก็เหลือตัวเลือกอยู่สองตัวเลือกนะ นอกจากดูดซับน้ำได้ดีจะต้องมีความอะไรคะ อ่อนนุ่มด้วยใช่ไหมคะ อ่า อันไหนมีความอ่อนนุ่มคะ อ่า วัสดุ วัสดุ C มีความอ่อนนุ่ม โทษทีนะคะ มีความอ่อนนุ่ม วัสดุนี้แข็งตัดออกไป แล้วก็ต้องร้อนช้า ส่วนวัสดุ B ร้อนเร็วนะคะ ร้อนเร็วไม่เหมาะที่จะมาทำเป็นผ้าอ้อมเด็ก เพราะฉะนั้นเหลือคำตอบหรือยังคะ อ่า เราได้คำตอบแล้ววัสดุที่เหมาะที่จะนำมาเป็นผ้าอ้อมเด็กก็คือวัสดุ C นั่นเองนะคะ อ่า เราเติมไปก่อนเลย วัสดุที่เหมาะก็คือวัสดุ เพราะอะไร เอาสมบัติลงมาตอบได้เลย เพราะเป็นวัสดุที่นุ่ม ร้อนช้า และดูดซับน้ำได้ดีนั่นเองค่ะ เวลาเราจะหาคำตอบเราก็ดูสมบัติไปทีละข้อค่อยๆคิดนะคะ ข้อที่สี่ การนำปูนปลาสเตอร์ผสมกับน้ำทำให้สมบัติของวัสดุหลังผสมกันเปลี่ยนแปลงไปอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากวัสดุก่อนผสมหรือไม่อย่างไร เด็กรู้จักปูนปลาสเตอร์ไหมคะ บางคนบอกไม่รู้จัก แต่เด็กหลายคนคงเคยเล่นระบายสีนะคะ ตาม งานต่างๆที่เขามีตุ๊กตาตัวขาวๆแล้วเอามาให้เราระบายสี บางคนอาจจะอ๋อเคยเห็นนะคะ นั่นคือตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ แต่ก่อนที่เขาจะออกมาเป็นตุ๊กตาแบบนั้นนะคะ เขา มีลักษณะเป็นผงสีขาว ในโจทย์บอกว่าถ้าเอาปูนปลาสเตอร์ที่เป็นผงสีขาวเนี่ยไปผสมกับน้ำ ซึ่งน้ำเป็นของเหลวและสมบัติจะเปลี่ยนแปลงไหมคะ อ่า หลายคนบอกว่าสมบัติเป็นไงคะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนยังไง อ่า ตรงนี้จากผงสีขาวหรือยังเป็นของแข็งอยู่นะคะ ก็จะเปลี่ยนจากผงสีขาวเป็นของเหลวนั่นเอง เพราะทำไมถึงเป็นของเหลว เพราะเอาไปผสมกับน้ำนะคะ วันนี้ครูจะให้เด็กๆเขียนสั้นๆนะคะ เป็นของ เป็นผงสีขาวกลายเป็นของเหลว และเมื่อทิ้งไว้แห้งจะมีความแข็งนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า เรานำขวดนมพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ได้หรือไม่อย่างไร อ่า เด็กๆ ข้อนี้เด็กคงรู้คำตอบอยู่กันดีแล้วใช่ไหมคะ ว่าขวดนมพลาสติกก็คล้ายๆกับขวดน้ำพลาสติกนั่นเองเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยอะไรบ้างคะ อย่างเช่นทำเป็นกระถางต้นไม้หรือทำเป็น ที่ใส่ดินสอก็ได้นะคะ เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะว่าสามารถนำมาตัดทำเป็นกระถางต้นไม้หรือกล่องใส่ดินสอหรือทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆ อ่ะ คิดว่าเด็กๆสามารถทำได้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้ทำ แบบฝึกท้ายบทที่หนึ่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ในข้อที่ตัวเองทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูงานที่ครูเจจะมอบหมายให้เด็กทำเป็นการบ้านนะคะ ทำเป็นการบ้านของสัปดาห์นี้นะคะ ครูเจจะให้เด็กๆทำนะคะ แบบทดสอบท้ายเล่มในหน้าที่ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ และ หกสิบห้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวครูเจจะยกตัวอย่างให้ดูสัก สองถึงสาม ข้อนะคะ ที่เหลือจะให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะคะ ทำด้วยตัวเองนะคะ เด็กดูไปพร้อมๆกับคุณครูเจ นะคะ แบบฝึก แบบทดสอบท้ายเล่มนะคะ แบบทดสอบท้ายเล่มนะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบท้ายเล่มตั้งแต่ หน่วยที่หนึ่ง และหน่วยที่สองเลยนะคะอ่ะครูเจเจจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งข้อนะคะ อย่างเช่นอ่ะแต่ก่อนอื่นให้เด็กอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่านคำถามและวงกลมล้อมรอบข้อที่ถูกต้อง ครูเจย้ำนะคะ เขาบอกว่าให้วงกลมนะคะ ล้อมรอบข้อที่ ถูกต้องนะคะ ให้วงกลมนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาทำแบบทดสอบหรือทำข้อสอบเลยต้องอ่านคำชี้แจงให้ดีนะคะ อ่ะเขาให้วงกลมนะคะ ต้องวงกลมอย่ากากบาทมานะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูทบทวนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง การใช้แว่นขยายจะได้ข้อมูลใดที่แตกต่างจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า อ่าเด็กๆคงจำได้เนาะว่าถ้าเราอยากสังเกตอะไร เราก็จะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า มีอะไรบ้างยังไม่ลืมใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปแล้วแต่ถ้าใครลืมแล้วก็กลับไปทบทวนนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ จะพูดถึง ทักษะการทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้น เราใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วนะคะ นอกจากใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วแต่ถ้าใช้ใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตนะคะ อ่านะคะ จะได้ข้อมูลตัวไหนที่แตกต่าง ครูเจเคยยกตัวอย่างมดให้เด็กดูใช่ไหมคะ สมมุติว่ามดนะคะ เด็กๆสังเกตดูมด มดเนี่ยสมมุติว่ามดมีสีส้ม ถ้าใช้ตามองก็ยังเป็นสีส้มใช่ไหมคะ อ่า นอกจากสีแล้วที่ยังปกติแล้วมีอะไรที่แตกต่างคะ แว่นขยายช่วยทำไมคะ ช่วยให้มองเห็นได้ละเอียดและชัดเจนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่แตกต่างจากการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า อ่า ในข้อนี้นะสิ่งที่แตกต่างก็คือขนาดและก็รายละเอียดของตัวมด คือเราจะมองเห็นได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อ คอควายนั่นเองก็เด็ก วงกลมนะคะ ล้อมรอบข้อที่ถูกนะคะ เป็นยังไงคะ ข้อนี้ ถ้าเด็กๆทำพอทำได้ไหมคะ แล้วข้อที่สองนะคะ จากรูปเมื่อใช้แว่นขยายสังเกตจะได้ข้อมูลใดละเอียดขึ้นกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่า ข้อสอบชุดนี้นะคะ เป็นข้อสอบที่มีทั้งระดับง่าย ยากนะคะ อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆให้เด็กวิเคราะห์กันให้ดีนะคะ ค่อยๆทำทีละข้อนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เรียนวิทยาศาสตร์เพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะอ่ะยังไงให้ เด็กๆลองทำดูนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ อ่า ตั้งใจทำนะคะ แบบทดสอบท้ายเล่มนี้ส่วนหนึ่งครูเจ จะนะคะ นำไปเป็นคะแนนเก็บให้กับเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ครูเจก็มอบหมายงานนะให้เด็กทำแบบฝึก แบบทดสอบท้ายเล่มหน้า หกสิบสอง ถึงหน้า หกสิบห้า นะคะ ส่วนแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะครูเจทำไปพร้อมๆกับเด็กๆทั้งหมดแล้วนะคะ อย่าลืมทำให้เรียบร้อยช่วงนี้งานก็จะเยอะหน่อยนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งให้ครูเจดูหน่อย ส่งเฉพาะแบบทดสอบท้ายเล่มนะคะ หน้า หกสิบสอง ถึงหน้า หกสิบห้า นะคะ เพราะแบบฝึกท้ายบทที่หนึ่งครูเจทำไปพร้อมๆกับเด็กๆแล้ว คงทำได้นะคะ ส่วนงานที่จะส่งครูเจก็คือหน้า หกสิบสอง ถึงหน้า หกสิบห้า นะคะ ส่งไปนะคะ ช่องทางเดิมคือช่องทาง Facebook กลุ่มปสองนะคะ อ่ะ ส่งใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับการเรียนนะคะ ในครั้งนี้นะครูเจก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ส่วนใครนะคะที่ตามไม่ทันเหมือนเดิมสามารถเข้าไปดูคลิปการเรียนของครูเจใน YouTube ช่องครูเจสอนวิทย์ได้เลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรง สวัสดีค่ะ